ทุกเรื่องครับธกสทำได้อยู่แล้วคือธกสตั้งมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า ครับห้าร้อยเก้าเจตนาตั้งธนาคารตอนนั้นนะก็คือเพื่อให้เกษตรกรชาวบ้านเราเข้าถึงเงินทุนล่ะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจะไปกู้แบงก์พาณิชย์มันต้องมีโฉนดมีเอกสารเสียบ ไปส่งแล้วก็ต้องชำระรายเดือนสามเดือนไม่ส่งโดนฟ้องครับ แต่ในส่วนของธกสเราเนี่ยก็ถือว่าเอาก็ค้ำกันเราจะใช้หลักประกันคนค้ำหรือค้ำร่วมกลุ่มกันแล้วก็ชำระรายปีครับทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขายได้โดนที่เขามาขายครับแต่ถ้าภัยแล้งน้ำท่วมเกิดภัยพิบัติเหมือน lumpy skin อะไรเนี่ยก็เลื่อนคาบชำระไปก่อนครับไม่ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนฟ้องร้องนะขอให้สำคัญพี่น้องทำจริงนะครับในส่วนของ สำนักงานธกสจังหวัดเชียงรายที่อยู่ณที่แห่งนี้เนี่ยนะ เรา สนับสนุนสินเชื่อให้ลูกค้าเงินกู้นะครับที่กู้เราครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีตอนนี้มีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น รายสนับสนุนสินเชื่อไปแล้วเนี่ย สามหมื่นหกพัน ล้านนะครับตามเอาธนาคารครับ แล้วทีนี้ในเรื่อง ของ สาขาเชียงรายเรามียี่สิบเก้าสาขาครับ แล้วในยี่สิบเก้าสาขาเนี่ยเราก็กระจายอำนาจให้กับผู้จัดการสาขา เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอำเภอพานนี่มีธนาคารมีสาขาเดียวครับของธกสแต่ลูกค้าเยอะ เยอะเวลาไปติดต่อธนาคารไม่สะดวกเวลาขอกู้อะไรช้าเนี่ยธนาคารก็ตั้งสาขาขึ้นมาอีกเป็นสาขาตำบลแหละมาเจดีหลวง เนี่ยท่าต้นเกียงม่วงคำก็กลายเป็นว่าอำเภอพานมีธกสสี่ที่นะครับแล้วก็มีผู้การสี่คนมีผู้ช่วยผู้การสี่คนแล้วในเรื่อง เงินกู้เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งครับก็คือธนาคารกระจายอำนาจ แบบวัวของพี่โดกเนี่ยนะที่ว่าโครงการของท่านปศุสัตว์สานฝันสร้างอาชีพ ไม่เกินรายละแสนสองคนค้ำเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องถึงจังหวัดก็คือธนาคารกระจายอำนาจให้แล้ว คือในสาขานี่จะมีผู้ช่วยเพื่อการสาขาเนี่ยท่านเมธานาคะเนี่ยเป็นผู้ช่วยเพื่อการสาขาท่าต้นเกียงมาร่วมเสวนากับเราวันนี้ธนาคารให้อำนาจไม่เกินหนึ่งล้านบาทอนุมัติไปเลยครับหนึ่งแสนเนี่ยที่ว่าเนี่ยอนุมัติไปเลยหนึ่งล้านถ้าเป็นผู้จัดการเนี่ยสามล้านครับ ส่วนผมผู้ช่วยผอเนี่ยหกล้านครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีครับ ก็ถ้าแผนงานชัดแผนงานดีเป็นไปได้แต่หลักประกันมีแต่เกิดอำนาจสาขามันก็ถึงจะไปจังหวัดครับ แล้วทีนี้ ผมมาตรงนี้ก่อนนะครับตรงสานฝันสร้างอาชีพตอนนี้เนี่ยนะที่ทาง อธิบดีกรมปศุสัตว์ เอ็ม โอ ยู กับธกสเราเมื่อแปดธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนธกสก็สนับสนุนสินเชื่อวัวหมูเป็ดไก่เนี่ยแต่ทำกันเองนะครับเฉพาะพนักงานธกสกับลูกค้าตอนนี้ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับเวลาจะสนับสนุนสินเชื่อก็มีทางท่านปศุสัตว์จังหวัดมาดูแล พอสนับสนุนสินเชื่อไปแล้ววัวเจ็บไข้ได้ป่วยทางสำนักปศุสัตว์ก็ช่วยดูแลและทีนี้นี่มันต้องจ่ายไปก่อนอพอจ่ายไปก่อน เขาก็จะถือว่าเป็นสมาชิกใครที่ร่วมโครงการนี้เกษตรกรในอำเภอพานนะใครที่ร่วมโครงการนี้มันก็จะมีรายชื่อจากนั้นในส่วนของธกสก็จะมีงบที่ว่าจะส่งเสริมในเรื่องผสมอาหารสัตว์หลักสูตรผสมอาหารสัตว์หลักสูตรดูแลสุขภาพสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลักสูตรการ ตลาดปลายทางซึ่งเราก็ มีความเครือข่ายของเราก็คือท่านกักกันด่านเชียงแสนเนี่ยหมอเสิร์ชนะครับก็ ก็ถือว่าอยู่ในเครือข่ายในการพัฒนาวัวด้วยกันครับแต่พี่น้องก็จะได้รับคำตอบที่ถูกต้องนะครับในส่วนนี้ครับแล้วก็ พอมา Young Smart Farmer นะครับ Young Smart Farmer ที่ท่านผู้ช่วยถามท่านรองกระสาบเงินลวงนะรองผู้จัดการผมอ่ะ ตอนนี้เนี่ย Young Smart Farmer นี่มีโครงการอยู่แล้วนะครับ ตั้งตั้งแต่ปีหกสองนี่จะหมด สามสิบเอ็ดมีนาหกห้าเนี่ย Young Smart Farmer นี่มาจากที่ว่าจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอครับเป็นคนส่งเสริมตั้งมานะครับและทีนี้ในส่วนของธกสก็ได้รับการอบรมอยู่ครับก็ได้รับการเชิญนะครับจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยแหละครับไปให้ความรู้ในเรื่อง Business Model Canvas นี่แหละครับ ทีนี้ในส่วนของน้อง Young Smart Farmer นะครับคือ หลังจากที่ว่าอบรมผ่านกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วอาจจะมีงบจากส่วนราชการนู่นนั่นเขียนโครงการไปขอหรือสนับสนุนแต่ถ้าหากไม่เพียงพอในส่วนของธกสเราก็สนับสนุนอยู่ หลักการสนับสนุนเราอย่างนี้นะครับก็ ตั้งแต่มกราหกสองเนี่ยครับถึงสามสิบเอ็ดมีนาหกห้า เงื่อนไขอย่างนี้นะครับและธนาคารก็มองว่า Young Smart Farmer ธนาคารจะอั้นไม่เกินสามแสน มากกว่า สานฝันสร้างอาชีพวัวของท่านปศุสัตว์จังหวัดอีกนะเพราะท่านปศุสัตว์จังหวัดสองคนครับไม่เกินหนึ่งแสนแต่น้อง Young Smart Farmer เนี่ย อั้นสามแสนครับไม่เกินสามแสนใช้สองคนค้ำนะครับเราเพื่อนเราสองคนนี่แหละครับไป แต่ก็แต่มันก็จะมีรายละเอียดหนึ่งสองสามต้องเขียนโครงการหนึ่งสองสามนะตอนนี้ก็มีเตรียมพัฒนาลูกค้าระดับแปดของผมคุณชัยพรแพรคำฮักมาด้วย จดรายชื่อ น้องทั้งสี่ห้าคนอยู่ไว้แล้วครับเดี๋ยวหลังนี่ก็ติดต่อโทรหากันในการทำแผนวันจันทร์อังคารนี่ก็สามารถไปติดต่อผู้การสาขาได้เลยว่าขาดเดี๋ยวให้พี่เข้าดูให้ก่อนเพราะว่าที่ผมว่าน่ะละก็คือสาขานี่ก็คือธนาคารกระจายอำนาจให้อยู่แล้วครับสามแสนไม่เกินสามแสนก็อำนาจผู้ช่วยผู้จัดการครับ แล้วทีนี้ในส่วนของแปลงใหญ่ เดี๋ยวฝากถึงยัง Smart Farmer ก่อน ก็ฝากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีตามท่านกระสาบต่อในเรื่องโครงการมีอยู่แล้ว แต่ดอกเบี้ยมัน หกจุดห้า ครับ เอ็ม อาร์ อาร์ หกจุดห้า ขอท่านรองกระสาบว่าเอาสักสองได้ไหมหรือหนึ่งบาทนี่นะครับ เพราะว่าเวลาธกสเขาออกโครงการมาเนี่ยนะครับ มันต้องหนึ่งพอรัฐบาลตั้งโครงการมาต้องผ่านบอร์ดเห็นชอบก่อนครับ ก็คือในส่วนของบอร์ดธกสเนี่ยธนาคารเดียวครับ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอาคม